นี่ค่ะ เมนูมื้อนี้อ่อมกึ๋นไก่ค่ะ กึ๋นไก่ซื้อมามื้อวานนั่นล่ะค่ะ กับผักเก็บข้างข้างหน้าต่าง <laughs> อันนี้บักพริกก็ที่ปลูกเองค่ะ ของอันมีแต่แนวเฮ็ดเองค่ะ ปลูกเองค่ะ เอาพริกแกงใส่หม้อพี่น้อง แล้วก็ใส่กึ๋นไก่ลงไป แล้วก็จุดไฟ คั่วก่อนเนาะพี่น้อง คั่วให้เพิ่นสุกก่อน เราจั่งปรุงรสใส่ผักเนาะ มาเบิ่งการเฮ็ดค่ะ อันนี้มีบวชบักอือนำพี่น้อง บวชบักอือบวชบ่หั้นน่ะ บวชมื้อเช้านี่ นี่ค่ะ คั่วให้เพิ่นเข้ากัน ให้เพิ่นนั่นเข้าเครื่องเพิ่นก่อน เราจั่งมาปรุงรสแล้วก็ใส่ผักนะคะ นี่ล่ะพี่น้อง ชีวิตอยู่เมืองนอกลำบากลำบากเด้อ แต่ว่าคันสิไปอยู่เมืองไทยก็จักสิไปเฮ็ดหยังกินค่ะ เพิ่นเอามาอยู่เมืองนอกก็คือ เอามา เราก็ถือว่าได้มาเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเนาะ แนวใดเพิ่นก็แพง แต่ว่าการก็เฮ็ดกิน แล้วก็เหลือก็จ่งไว้ถ้ากินงวดรุ่นเนาะพี่น้อง บ่ได้ถิ้มได้ทุ่มคือเมืองไทยเดะ อยู่เมืองไทยเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าถิ้มเขาเจ้าทุ่ม โอ๊ย เสียดายคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย หมู่เพิ่นกินแล้วหมู่เพิ่นก็เท เทถิ้ม อั่น กลับไปบ้านจั่งซี้ เห็นผักเห็นหญ้าก็เก็บกินพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่มันอึดมันอยาก ผักนี่คือ ได้กินผักส่ำได้ขึ้นสวรรค์เด้อค่ะ อยู่เมืองนอก เพราะว่าผักมันหายาก จักหน่อยหน้าหนาวนี่ผักแฮ่งแพงแฮ่งหากินผักยากพี่น้อง คันมื้อใดผักเพิ่นลงจั่งซี้ก็ได้ไปท่าเอา ไปท่าเอา อั่น ผักก็บ่ได้แนวที่เราตั้งใจดอกพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มี เพิ่นสั่งมาเพิ่นก็บ่ เพิ่นก็สั่งมาเนาะ บางเทื่อก็ซื้อร้านจีนแหน่ ร้านไทยแหน่เนาะ บัดนี้อยู่ก็บ้านเขาเจ้านี่ข้างข้างข้างบ้านนี่ก็บ่รู้จักกันเด้อค่ะ เพราะว่าเขาเจ้าอยู่ต่างคนต่าง ตื่นขึ้นก็ไปเฮ็ดงาน เฮ็ดงานแล้วก็เข้าบ้านเฮ็ดกับข้าวกินแต่ละมื้อนี่วน วนอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ เลยบ่พ้อกันจักเที่ย นอกจากว่าพวกเราสิไปสังสรรค์กันพี่น้อง นอกจากว่านัดหมู่ออกไปหากันเนาะ เพิ่นบ่ได้อยู่คือเมืองไทย อยู่เมืองไทยเรา มีความสุขเดะอยากกินผักก็ได้กิน อยากกินหยังก็ได้กิน อยากกินเห็ดก็ได้กิน แบบถ้าอยู่เศรษฐกิจพอเพียงอยู่ได้ก็อยู่แต่ว่า นี่มันได้หลงเข้ามาแล้วแบบว่า หนึ่งลูกเต้าก็อยู่นี่ผัวก็อยู่นี่ มันก็ต้องใช้ชีวิตสองทางนะคะ ได้ไปเมืองไทยก็ไปอยู่กับพ่อกับแม่ใช้มื้อหนึ่งใช้ชีวิตให้มันคุ้มอยู่เมืองไทย กลับมานี่เราก็ต้องมาเฮ็ดการเฮ็ดงาน เฮ็ดผู้หญิงไทยที่อยู่ที่อยู่สวีเดนเนาะค่ะ ที่อยู่เมืองนอกทุกคนล่ะ เขาเจ้าก็ดิ้นรนกันทุกคนเขาเจ้ามีแต่คนเก่งๆเด้อพี่น้อง เก่งหยังติเขาเจ้าขยันทำมาหากิน ขยันทำมาหากิน เพื่อเพื่อได้ส่งเงินกลับไปให้พ่อให้แม่ ให้พวกที่อยู่ทางหลังเขาเจ้าได้กินเนาะพี่น้อง เว้าก็เฮ็ดไปนำ อ่อมไก่ เพื่อให้พี่น้องทางหลังเพิ่นได้กินเพื่อ คือว่าล่ะ หาไว้ถ้า อนาคตที่กลับไปอยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเฒ่าแก่มาร่างกายก็บ่ดีร่างกายก็บ่แข็งแรง ข้อยมาอยู่สวีเดนแรกๆข้อยก็มาทำความสะอาด ทำความสะอาดยามมื้อคืนเนาะทำความสะอาดรถไฟ แล้วก็ไปเรียนหนังสือ ได้ใบขับขี่ ไปเก็บผลไม้ขายพี่น้อง ไปเก็บผลไม้ขาย บัดนี้ลูกสองคนน่ะ คนน้อยน่ะหกขวบให้ไปนั่งขายอยู่ร้านขายหมู คนใหญ่น่ะสิบเอ็ดขวบให้ไปขายอยู่ในตลาดเนาะพี่น้องก็จ้างคนซอย ก็เอาลุงมา เอาลุงมาเขาเจ้า อั่นให้เพิ่นมาเพิ่นก็อยากมาเองบ่ได้เอาบ่ได้อยากเอาเพิ่นมาดอกย้านเพิ่นลำบากเนาะ เพิ่นอยากมาเอง เพิ่นมาเก็บผลไม้ขายก็โลละสิบกว่าบาทแต่กี้เนาะโลละสิบกว่าโครนพี่น้องย้านเพิ่นบ่ได้ ก็สิมาผันตัวเป็นแม่ค้านี่ ย้านเพิ่นบ่ได้เงิน อั่นไปขายกัน ตักหลายๆก็ได้น้อยๆไปขายให้พ่อค้าคนกลางเนาะ ก็เลยมาขายเอง เปิดตลาดให้ลูกขายเองให้ลูกขายให้พ่อใหญ่ไปเก็บยามมื้อยามมื้อคืน ไปเฮ็ดงาน ทำความสะอาดยามมื้อเช้า กลับมามารับ พ่อลุง ไปป่าเนาะพี่น้อง มานอนบัดนี้ยามแลงก็ต้องไป อั่น ส่งเพิ่นไปป่าแล้ว ก็ต้องส่งลูกไปขายของเนาะพี่น้อง กลับมานอน นอนตื่นขึ้น ก็ไปเก็บแผง ไปเก็บแผงกับลูก ไปเก็บลูก บัดนี้ก็จั่งได้ไปเก็บ จั่งไปรับเพิ่นอยู่ อยู่ป่าเด้อพี่น้อง ไปรับเพิ่นอยู่ป่าแล้วจั่งแล่นเข้างาน บ่ได้หลับได้นอนเลยพี่น้องเอ้ย จนกว่าว่าเข้าหน้าหนาว ถ้าหน้าหนาวเขาเจ้ากลับบ้าน ผลไม้ก็บ่มี เออก็สิสำบายแหน่เฮ็ดแต่งานเจ้าของยามมื้อคืน ลำบากพี่น้องมาอยู่เมืองนอกโอ๊ยสุดแสนสุดลำบากเลยค่ะ บัดนี้ เดี๋ยวจะเว้าต่อนะพี่น้องปรุง ปรุงเครื่องกัน ปรุงเครื่องกันจักหน่อยมันสิลืม ใส่รสดีจักหน่อยเนาะพี่น้อง ใส่รสดีจักหน่อย บ่ได้ปรุงหยังหลายดอกค่ะ เอาตามไทบ้านเฮา เอาที่มี ที่มีอยู่มีกินนะคะ เกลือซุยใส่จักหน่อย เห็นบ่ ไก่จะสุกแล้ว ใส่น้ำจักหน่อยพี่น้อง พอ พอได้ซด ใส่บักเขือ มาบอกกันต่อเนาะพี่น้องบัดนี้ บัดนี้เฮ็ดงานหลายๆปีหนึ่งได้กลับเมืองไทยเทื่อหนึ่งค่ะ เฮ็ดงานหลายๆปีหนึ่งได้กลับเมืองไทยเทื่อหนึ่ง ก็ใช้ชีวิตให้คุ้มเนาะสี่อาทิตย์ สี่อาทิตย์ก็มี กลับไปก็ไปพักผ่อน กับแฟนอาทิตย์หนึ่ง หรือบางเทื่อก็ไปเมืองไปบ้านก่อน บัดนี้ก็ไปหาพ่อแม่จักอาทิตย์หนึ่ง บัดนี้ก็มาหาซื้อของอาทิตย์หนึ่ง อีกอาทิตย์หนึ่งก็เตรียมตัวกลับแล้วพี่น้อง นี่แหละชีวิตเมืองนอก แต่ว่าหมู่เพิ่นสิเป็นจั่งใดข้อยก็บ่รู้เด้อ ข้อยเว้าชีวิตของข้อยเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้กลับมาแล้วบัดนี้ ก็ มาหาเงินซื้อ ซื้อนั่นซื้อนี่ไว้ ก็มาเฮ็ดของขาย มาเฮ็ดของขายนำ เฮ็ดงานนำ บัดนี้พ่อใหญ่อยู่เรือนเลาเล็ดโตนเลาเลยสร้างบ้านซื้อที่สร้างบ้านให้เนาะพี่น้อง ซื้อที่สร้างบ้านให้ บัดนี้ก็เลยวางแผนกันว่าไปอยู่เมืองไทย ใส่ผักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวจั่งเว้าต่อมันสิลืม อั่น วางแผนกันว่าไปอยู่เมืองไทยเนาะ บัดนี้ ก็เฮ็ดเรือนเฮ็ดซานแล้ว ก็ว่าสิไปอยู่เมืองไทยพี่น้อง ไปอยู่ก็อยู่บ่ได้ดอก เพราะ เพราะเราบ่มีเงินหลาย ก็ได้กลับมาคือเก่า ถ้าสิไปอยู่พู้นแหน่ อยู่พี้แหน่ บัดนี้ก็เป็นห่วงเดะบัดนี้เฮ็ดบ้านแล้วก็เป็นห่วงบ้านห่วงช่อง โอ๊ย มีแต่แนวห่วง บ้านพ่อแม่ก็สร้างให้แล้วล่ะ บัดนี้ อั่น ปิดฝาจักหน่อยก่อน บัดนี้ก็วางแผนกันว่าสิไปอยู่เมืองไทยหกเดือนมาอยู่นี่หกเดือนก็เลยลาออกจากงานพี่น้อง ลาออกก็บ่ได้สำบายเดะ ลาออกแล้วข้อยก็ มาขายของ เฮ็ดใบขับขี่มาขายของเนาะ ขายของแล้วหมู่เลยว่า เอ้าคือบ่ขับแท็กซี่รู้จักทางจักซอยหมดก็เลย คันขับแท็กซี่ก็บ่ได้ขายของพี่น้องก็เลยมาเริ่ม <coughs> ขับแท็กซี่ คนเราแต่อยู่เมืองนอก ถ้าขยันบ่อดตายพี่น้อง เขาเจ้าขยันทุกคนเลยมาอยู่เมืองนอก สู้ชีวิตกันทุกคน ยอมรับว่าผู้หญิงไทยเก่งที่สุด หอบลูกหอบเต้ามาอยู่เมืองนอกนี่ แบบว่า เขาเจ้าเลี้ยงได้ทุกคน พี่น้อง เขาเจ้าเก่งเก่งทุกคนค่ะ ผู้ใดมาอยู่เมืองนอกนี่ คือมันต้องดิ้นรนพี่น้อง เราได้ก้าวขาเข้ามาแล้ว ถอยหลังกลับไปเราสิไปเฮ็ดหยัง ไปอยู่เมืองไทยเรา หมู่เพิ่นก็ว่า สิกลับมาหยัง ย่างไปฮอดพู้นแล้ว โอ้ย ตุข่อยอยู่ลำบากคือหยังเด้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมากินข้าวจั่งเว้ากันต่อเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีค่ะ มาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนำกันบาดนี้ กินข้าวกับอ่อมไก่ อ่อมไก่ก็แล้วแล้วนี่พี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่งน้อยๆดอกกินผู้เดียว บ่นึ่งหลาย มาเด้อค่ะ กินข้าวนำกัน นี่ล่ะแนวกินมื้อนี้ค่ะ นี่ล่ะค่ะแนวกินมื้อนี้ อ่อมไก่ นึ่งข้าวเหนียว อันนี้ก็บวชบักอึจ้า มาเด้อ มากินข้าวนำกัน อ่อมไก่พี่น้อง ข้าวเหนียวบ้านเราใส่ใส่มือนี่พี่น้อง ใส่มือซดน้ำ นี่แหละชีวิตเมืองนอก อยู่ผู้เดียวกินผู้เดียว ลูกเต้าผัวเพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน ลูกเพิ่นก็ย้ายออกไปอยู่กับเพิ่นแล้วล่ะ เพิ่นก็มีเรือนเพิ่นเนาะ ผู้หนึ่งเขาก็มายามเขาก็นอนอยู่นี่ กินข้าวเหนียวบ้านเราเหนื่อยเหนื่อย มันนึ่งนึ่งน้อยๆนึ่งใน อั่น กะละมัง เอ้ยนึ่งในอั่น ตองซ้อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันจ้า สวัสดีค่ะ